ประการสามคือเวลา พวกเราเนี่ยเป็นโชคคนมีโชคดีนะ ญาติโยมไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมทุกวันพฤหัสเลย ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ อาตมามาเป็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อเห็นญาติโยมก็ดีใจที่ใฝ่ธรรม ได้มีเวลาได้โยมได้มา ได้มีเวลาเรียวการเวลามันบอกให้รู้ว่า เป็นสถานที่ที่สงบร่มเย็นเป็นสถานที่เป็นมงคล ได้ฟังธรรมตามกาลเวลา กาเลนะธรรมสวนังฟังธรรมการตามเวลาเอตมังคลมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุดคือการเวลาตรงเนี้ย เป็นส่วนที่ดีแล้วก็เราก็ ให้เรามีสติตลอดเวลาว่าเรายังมีเวลายังอยู่ได้ ประการสามแต่ว่าเราจะจากเมื่อไหร่เวลาตรงนี้มันก็ไม่บอกอีกเหมือนกัน ว่ามันจะบอกเมื่อไหร่มันกลับไปเนี่ยมันจะไปหลับเลยหรือเปล่าหรือมันจะมีลมหายใจอยู่ต่อไป มันก็บอกไม่ได้นี่คือสัจธรรมของการเวลา ประการสี่สถานที่ที่เราจะทิ้งร่างเนี่ย ไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าเรา จะได้นอนบ้านดีอย่างเนี้ย แล้วเราจะได้อยู่คฤหาสน์ขนาดไหน จะมีบ้านเป็นร้อยล้านมาให้เราอยู่สุดท้ายเราก็ อาจจะไม่ได้นอนบ้านก็ได้ แต่ว่าทิ้งร่างที่ทิ้งร่างมันไม่ได้บอกว่าเราจะทิ้งที่ไหน เราจะทิ้งเมื่อไหร่ทิ้งเวลาใดมันไม่บอก เมื่อมันไม่บอกเราก็ทำไงได้เราก็ ดูไปว่า มันจะทิ้งที่ไหนก็ได้ ถ้าเราเคยมีบุญกรรมสร้างไว้ที่ไหนก็อยู่ที่นั้นแหละ ถ้าเราเคยทำดีไว้มันก็ได้ไปนอนที่ดี ถ้าทำกรรมไว้หนักหนักหน่อยมันก็ไปตามกรรมของมัน เรื่องกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงๆนะเรื่องหนักมากๆเรื่องกรรมคนเราเมื่อทำกรรมใดไว้ได้รับผลของกรรมอันนั้นน่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะเนี่ย บอกได้เลยว่าคนทำกรรมหนักเนี่ย จะเป็น คนที่แม่น่าสงสาร ต้องไปทรมานธาตุขันธ์ต้องไปทรมานในเวลา จะสิ้นลม กรรมมันไปบอกตอนนั้นมรณะกรรมมันไปบอกตรงใกล้ๆเราจะหมดลมเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ฝึกถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติถ้าเรายังไม่รู้จริงๆของชีวิตเนี่ย กรรมตรงนั้นมันจะไปบอกว่าเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง ทำกรรมอะไรไว้ได้รับผลของกรรมอันนั้นน่ะอันนี้เรื่องเป็นสัจธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ทรงสอนไว้ อาตมาเห็นพวกที่จะทั่วเคยฆ่าหมูนะโยมนะ พวกฆ่าหมูโลฆ่าหมูเนี่ย หลวงตา มีหลวงตาองค์หนึ่ง เคยเลี้ยงหมูเยอะที่พิษณุโลก แกเลี้ยงหมูทีนี้หมูแก บังเอิญว่า ปีนั้นน่ะมันน้ำท่วม หมูแก500 กว่าตัว ตายหมดเลย ลงทุนไปเป็นโลเกือบเป็นหลายล้าน ทั้งฟาร์มทั้งฟาร์มทั้งนั้นตายพอหมูตายปุ๊บ อยู่มาไม่กี่วันพ่อแม่ก็มาเสียเตี่ยก็มาเสีย แกเป็นลูกเป็นลูกคนจีน อยู่พิษณุโลกเนี่ย ก็ฐานะความเป็นอยู่ก็ดีแหละเรียกว่าอยู่แนวหน้าเลย ชีวิตแกก็เลี้ยงด้วยฆ่าด้วย ฆ่าหมูด้วยเขาก็ แต่ว่า แกมีนิสัยอย่างหนึ่งแกบอกว่า เราเลี้ยงเจ้ามาดีแล้วนะแต่ที่นี่ว่ามันเป็นอาชีพที่เราจะต้องทำ แต่เมื่อเราทำโดยอาชีพก็ขอให้เราอย่าได้มีบาปมีกรรม แกจะฆ่าหมูตอนนี้แกก็กราบหมู กราบหมูก็ขอโทษหมูเหมือนกันเถอะ ฆ่าไปก็กราบหมูไปนะ มีวันหนึ่งแกบอกว่า แกจะฆ่าได้เวลาเชือดหมูนะ ได้เวลาเชือดหมูแต่คืนที่แกจะเชือดตัวสุดท้ายเนี่ยหมูไปเข้าฝันแก ไปเข้าฝันแกบอกฉันขอชีวิตได้ไหมคือวันเนี้ย มันถึงคิวที่ฉันจะตายได้แต่ว่าฉันขอไว้อย่าฆ่าฉันเลยเพราะว่าฉันท้องแก่เป็นลูกอยู่ในท้องอีก9 ตัว ขอให้ฉันได้คลอดลูกซะก่อนสงสารลูกของมันในฝันแกบอกอย่างนั้น พอแกลงไปเที่ยวโรงเชือดน่ะ ไปเห็นหมูด้วยเขาจูงมาพอดี เขาจูงหมูมาให้หมูด้วยมันท้องแก่ แกกราบหมูปุ๊บพอกราบหมูมองดูท้องหมูแกทิ้งมีดทิ้งอะไรหมดไปทิ้งไปแบบว่าหนีไปตายดาบหน้าไหนกระเตี่ยก็ตายแล้วแม่ก็ตายแล้ว สมบัติหมูก็อยู่ในหมูตรงนี้ก็มันก็ไม่มีแล้วเหลือตัวสุดท้ายที่จะฆ่าเนี่ย แล้วก็พอเห็นเท่านั้นแหละแกกราบเลย หนีไปเตลิดก็แบบกระเจิดกระเจิงแบบคนเสียสติ หนีไปถึงวัดป่าสัมมานุสรณ์ หาหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบบอกก็เทศให้ฟังแบบพระเจ้าเทศในองค์พระเดชบานฟังนั่นแหละ อยู่ได้แล้วลูกอยู่ได้แล้ว พอแล้วลูก ก็ขอบวชกับหลวงปู่ชอบ ก็อยู่จนในผ้าเหลืองจนมรณภาพ นี่เรื่องกรรมนะเรื่องกรรม เรื่องกรรมแท้แก่ว่ามันคนเรามันถึงคราวที่จะมีกรรมดีมาช่วยอยู่ ก็ได้ไปบวชแล้วนะกรรมนะถ้าว่า แกก็มีนิสัยดีอยู่อันหนึ่งนะว่าแกจะฆ่าเขาแต่ละตัวแกก็ยกมือไหว้ เดี๋ยวกราบเขาบอกเราไม่มีกรรมเวรต่อกันนะเราทำตามหน้าที่พอเราไปทำแล้วก็อดตายประเภทเดียวนั้น เด็กเขาบวชก็ไปอยู่กับอาตมาที่วัดโสคารามอยู่ปี2 ปีแล้วแกก็ไปอยู่หาดใหญ่ตอนนี้แกมรณภาพแล้วล่ะ แล้วก็เนี่ยเรื่องของกรรมเรื่องของบุญบาปนะ ก็ขอให้ญาติเราให้ญาติโยมฟังเรื่อง ไปเมตตาให้ไปเมตตามากๆสวดเมตตามากๆเมื่อเราสวดเมตตาภาวนาไปเราก็นึกถึงบทหนึ่งขึ้นมาว่า อสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานพุทธานุสติเมตตาจะอสุภะ อสุภะคือให้บอกตัวเราตลอดเวลาว่า ถ้าเราจะไปหาเครื่องประทินผิวอะไรมาฉาบมาทามาตบมาแต่งอะไรมากๆก็นึกถึงว่าอสุภะกันแล้วกัน เพราะอสุภะเนี่ยมันแปลว่ามันไม่งามหรอกแต่งยังไงมันก็ไม่งามหรอกถ้าไม่แต่งใจ ถ้าไม่แต่งใจแต่งกายอย่างเดียวมันก็พอดูได้หรอกแต่พอปกปิดไปได้หน่อยหน่อยนึง แต่มันก็เน่าอยู่นั่นแหละนะก็แต่ว่าถ้างามใจนะมันงามนานมันงามงามมากๆเลยงามกิริยามารยาท อาตมาไปเห็นคนงามเนาะไปอินเดียเนี่ยไปเห็นคนงาม ไปเห็นคนงามไปเห็นคนอินเดียไปเห็นคนที่ลาวมาคนที่เบียด ไปดูพระญาติโยมไปเลยไปดูเขาไอ้คนงามเขาที่เขากราบกันนะเขากราบด้วยอาจารย์ข้าประดิษฐ์นะ กราบจริงๆจังๆกราบว่าเป็นเอาตายเลยนะ กราบแบบยืนขึ้นเนี่ยเขาไปกราบไม่ได้คิดว่าตรงนั้นมันจะสกปรกมันจะอะไรก็ไม่ได้คิดเลย คือทำด้วยศรัทธาทำด้วยความ เชื่อมั่นในคุณงามความดีที่เขาทำนั่นคือคนงาม อาตมามองตรงนั้นเป็นคนงาม งามด้วยข้อวัตรปฏิบัติงามด้วยศีลงามด้วยธรรม คนเราจะดีจะดีจะดังจะอะไรก็แล้วแต่ต้องมีธรรมะต้องมีข้องามในด้านการปฏิบัติไอ้เครื่องประทินผิวเครื่องอะไรฉาบทาเนี่ยมันก็ดูได้หรอกถ้าไม่แต่งเลยก็ไม่ได้แต่ถ้าไม่อวดกันหน่อยมันก็ไม่ได้มันเป็นธรรมดาเป็นธรรมเนียม คนเราก็มันก็จะอยู่ มันจะอยู่ไปเปื่อยมันพวกไอ้พวกเชนก็มันก็ไม่ได้นะ พวกเชนพวกนุ่งลมห่มแดดนะ พวกเชนพวกนุ่งลมห่มฟ้าเมืองอินเดียเขาจะมีเยอะอยู่ พวกนุ่งลมห่มฟ้าน่ะผมก็เขาก็ไม่ต้องแต่งอะไร อยู่แบบไม่ต้องมีอะไรเสื้อผ้าอาภรณ์เขาไม่มีเขานุ่งลมห่มแดดไป แต่พวกเราก็แต่งแต่ว่าแต่งให้ดีที่สุดคือแต่งใจ ถ้าเราแต่งใจแล้วอาตมาเคยฟังหลวงพ่อปัญญานาถาแค่แล้วฟังสมัยฟังมาแต่เป็นเณรน้อยนะท่านบอกว่าคนแต่งมากๆเข้ากับมันก็แต่งลงศพนั่นท่านว่า ไอ้ข้างนอกมันก็แต่งดีหรอกแต่ข้างในมันเน่าท่านว่า ไม่ได้ว่าท่านสอนให้มีสติว่าต้องให้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมบ้าง อย่ามัวแต่ ลงตัวลืมตายลงกายลืมแก่ไร มันคือเคยจำเขาท่านมาท่านก็ว่าไปให้ฟังอย่างนี้อย่างนี้ว่า ไอ้นี่คือส่วนหนึ่งนะว่าอสุภะ กรรมฐานโยมนั่งภาวนาไปโยมก็เห็นแล้วว่ามันจะทำไปยังไง ถ้าเรา มองแต่ความสวยงามภายนอกเนี่ยมันไม่เกิดความสลดสังเวชใจ มันไม่เกิดความอิ่มมันไม่เกิดความเบื่อหน่าย ที่ท่านมาให้พระไปดูไปเพ่งศพไปเพ่งโน่นเพ่งนี่เพ่งอสุภะเนี่ยคือจะให้เกิดความเบื่อหน่ายเท่านั้นให้จบจิตเป็นยกระดับออกมาว่าเฮ้ยอย่าไปหลงลูกอย่าไปหลงตัวลืมตายอย่าไปหลงกายลืมแก่ให้ดูของเนี่ยมันเน่าทั้งหมดเนี่ยศพตายวันหนึ่ง2 วัน 5 วัน 10 วันถ้าก็สอนอสุภกรรมฐานนะ โยมก็ไม่ต้องดูไกลมาดูหีบศพก็ดูศพไปแล้วกันนะมันยังไงก็อย่างนั้นเนี่ย นะมันก็เหม็นๆอย่างนั้นเนี่ยเนาะอสุภกรรมฐานแล้วในที่สุดถ้าก็ ให้สอนเรื่องความตาย มรณะความตายคิดอะไรไม่หมดจะออกมาคิดอะไรไม่ได้ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่เป็นไปได้นะนึกถึงว่าชีวิตเราก็ไม่กี่วันก็ตายแล้ววะ จะไปอยู่อะไรนักหนา แต่กระตือร้นอะไรไปนักหนาว่าอยู่ไม่กี่วันก็ตายแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว ท่านให้ปรงเรียกว่าปรงธรรมสังเวชนะ ปรงสลดสังเวชใจ ปรงเรื่อยๆปรงชีวิตของเราว่ายังไงก็ เราจะคิดอะไรมากมายไปปรุงแต่งไปทำไมกระเสือกกระสนดิ้นรนทำอะไรนักหนาคิดในสิ่งที่มันไม่มีสาระประโยชน์ไม่กี่ปีแล้วก็ตายแล้วมาทำความดีไม่ดีกว่าหรือมานั่งภาวนาไม่ดีกว่าหรือ ถ้านั่งภาวนาเนี่ยมันจะมองเห็นเลยว่า ทำไมเราไม่เชื่อหลวงพ่อเราว่าเรา หลวงพ่อเราสอนให้มีมรณสติและลึกถึงความตายตลอดเวลา ยังไงชีวิตเราก็ ต้องไปตรงนั้นอยู่แล้วจะช้าจะเร็วก็ต้องจบลงด้วยความ ที่ความตาย จะหนุ่มหรือแก่ก็ไม่สำคัญหรอกไม่เป็นปัญหา อย่าไปคิดว่าตอนนี้ยังหนุ่มยังมีกำลังอยู่ ใบไม้แก่มันก็ร่วงได้ใบไม้อ่อนมันก็ร่วงได้เหมือนลูกไม้เนี่ยที่เรามองไปเห็นนะ คนโบราณสอนง่ายนะไม่ได้สอนยากยาวนะไม่ได้พูดมากอะไรหรอกถ้าเดินไปเห็นใบไม้ร่วงแล้วก็รู้แล้วว่า ใบไม้อ่อนมัน ก็หล่นลูกไม้เล็กมันก็หล่นลูกไม้สุกแล้วมันก็หล่น มันไม่ได้บางทีมันไม่ได้คอยให้มันสุกหรอกมันเล็กๆมันก็หล่นนะ ชีวิตเราก็เหมือนกันทำไมเด็กวัยนี้ไปนี่ไปเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ทุกชีวิตไป ทุกชีวิตพวกเรามาปฏิบัติธรรมมาภาวนาตรงนี้ ก็นึกถึงตรงนี้แหละนึกถึงว่าสุปฏิปันโนให้ดีๆนะโยมนะ เอาแค่ว่าสุปฏิปันโนรักษาศีลห้าไม่ได้เอาศีลสามก็แล้วกันเอาศีลสามเอาศีลสามเนาะ ศีลสามเป็นอะไรบ้างศีลสาม รักษาศีลสามศีลห้าปานาทินากาเมโมสาโซลาหมู่บ้านศีลห้ามันเยอะไปจำยาก เอาศีลสามก็แล้วกัน ศีลกายศีลวาจาศีลปากศีลปากเอาศีลปากก่อน เอาศีลปากก่อนนะ ศีลกายศีลกายมันเห็นง่ายเห็นกายศีลกาย ศีลกายศีลปากศีลวาจาเนี่ยนะกับศีลใจ เอาศีลกาย ศีลกายมีอะไรบ้างปานา รวมเลยปานาไปเบียดเบียนประหารประหารก็ถือว่าเป็นปานา เอาศีลสามข้อเนอะ สามข้อพอนะศีลห้าปานาทินากาเมโมสาโซลามหลาย ที่จำยากอ่านผิดๆถูกๆเอาศีลใจก็แล้วกันเอาศีลสามข้อเนี่ย นะเอาศีลเอาศีลกายก่อน ศีลกาย กายจะไปตีพ่อตีแม่ไป ก็ไม่ได้วาจาจะไปด่าคนอื่นก็ไม่ได้ อย่าไปด่าเขาอย่าไป กล่าวไล่กล่าวตู่เขา ถ้าจะผิดทั้งหมดให้ตัวเองผิด มองให้คนอื่นเขาไม่ผิดหรอก ให้เราผิดคนเดียวพอ ถ้าชี้โทษตัวเองได้แล้วก็ ก็ดีละ อย่าไปชี้โทษคนอื่นเขา ในโลกนี้ไม่มีใครผิดนอกจากตัวเรา ตัวเราผิดคนเดียว คนอื่นเขาก็เป็นคนอื่นเขา นอกตัวเรา ถ้าจะผิดก็ให้เราเป็นคนผิด ถ้าจะถูกก็ให้เราเป็นคนผิดก็แล้วกัน เราจะคิดว่าโทษว่าเราเป็นคนถูกเราเป็นคนผิดทั้งหมดให้เราเป็นคนผิด คนอื่นเขาไม่ผิดหรอกเพราะมีเราถึงมีเขา ถ้าเรารู้จากเราคนเดียวพอ พระพุทธเจ้าสอนนักสอนหนาสอนพระ 1,250 องค์ ท่านบอกว่าอนุปวาโดอนุปคาโต ไม่ให้ไปว่าร้ายใคร ไม่ให้ไปกล่าวร้ายใคร ไปเถอะไปประกาศศาสนาไปประกาศสัจธรรม ไปประกาศ หลักปฏิบัติ ให้ว่าแค่นี้หลักปฏิบัติของท่านมี3ข้อเหมือนกัน สัพพปาปัสสะการนังไม่ทำบาปท่านว่า กุศลสูปสัมปทาให้สร้างแต่คุณงามความดีสจิตตปโรธปนังทำจิตอย่างเดียว ให้ดูจิตตัวเองอย่างเดียว ว่าจิตตัวเองมันขุ่นมัวด้วยอะไรล่ะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่จิตเราตรงเนี้ย แล้วก็เพ่งไปในการ มุ่งสู่ความสงบ แล้วการมานั่งภาวนาดูลม พุทโธ พุทโธดูลมอย่างเดียวไม่ต้องดูอื่นนะดูเรา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนที่จะดีจะชั่วเนี่ย ต้องดูที่ว่าเพ่งโทษตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าเพ่งตัวเองเพ่งโทษตัวเองได้แล้วก็คนนั้นเนี่ยดีละ ถ้าไปเพ่งโทษคนอื่นอยู่ ทั้งหมดดีแต่ตัวคนเดียว คนอื่นผิดหมดอันนี้แย่ นะไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันเป็นเหตุให้เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เป็นขยะมาฝังตัวเอง อย่าให้เอาขยะมาฝังตัวเองนะลูกนะ ทุกคนอย่าเก็บขยะออกไปขยะที่เน่าๆตรงนี้เก็บเอาไปให้หมดเลย ถ้าเราเห็นบ้านอื่นเขาไม่สะอาดเราก็ยังตีเขา ถ้าเขามาเห็นบ้านเราไม่สะอาดเขาจะตีเราหรือเปล่า เขาก็ตีเราเหมือนกัน คนนั้นไม่สะอาดคนนี้ไม่สะอาด ก็ขอว่าวันนี้มานั่งคุยเล่นนะ มานั่งคุยเล่นเล่น มาเยี่ยมญาติโยมแต่ว่ามาเยี่ยม ไม่ได้มาเทศนะเนี่ย มานั่งคุยไม่ได้มาครั้งแรกเนี่ยมารู้จักเนี่ย เอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสค่อยมาคุยนานๆเนาะ ขอคุยนานๆไปปฏิบัติธรรมไปอันนี้ก็ดีแล้วล่ะญาติโยมมานั่งวันนี้ก็เยอะแล้ว อาตมาภูมิใจที่ได้มานั่งญาติโยมเยอะๆอย่างนี้ นึกถึงพระพุทธเจ้าประเทศให้ปัญจวัคคีย์ฟังในป่านั้นมี5 องค์แค่นั้น5 องค์ โกณทัญญาว่าป่าพระยามหานามอัจฉริ คน5 คนเนี่ยสามารถกระจายธรรมะคำสอนมาได้ถึงพวกเราเนี่ย 2,600 ปี คิดดูกันแล้วว่าขนาดใด จาก5 คนมา ได้ตั้งเกือบ100แล้วเนี่ย แล้วก็มีญาติโยมมาพึ่ปฏิบัติธรรมกันบ้านเราเนี่ยเริ่มเยอะขึ้น เห็นมีมูลนิธิเห็นมีที่ไหนที่ไหนอีกหลายที่ พาครูบาอาจารย์ไป อบรมปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่อาตมาไม่ค่อยได้มาเขาโยมไม่ค่อยได้มาเพราะเป็นพระบ้านนอกพูดไม่เป็น ก็เอาธรรมะป่ามาเล่าสู่ฟังเขานั่นเองเนาะจากประสบการณ์ชีวิต บวชมานานแต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรเลยนะอย่างเนี้ยพูดเก่งก็ไปอย่างนั้นแหละ พูดตามภาษาตัวเองนะเนาะ ถ้าผิดถูกบ้างก็ให้อภัยท่านโยมนะ เพราะว่า พูดตามภาษาพระป่าพระบ้านนอกไม่มีตำรา ถ้าเทศตำรายังเทศไม่เป็น แต่ก็บอกว่านะโมตัสสะว่าไม่ได้ก็เลยเห็นโยมอาราธนาศีลแล้วก็ขนลุกเลย พอมาจะโลกา เก่งแสดงว่าเก่งนั่นแหละเรื่องโยมไปเก่งแล้ว มากันทุกวันพฤหัสหรือเปล่าเนี่ย ถามคุณต้นมาทุกวันพฤหัส ก็แสดงว่าได้ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เยอะแล้วนะเจ็บไปเป็นลมมันแต่ธรรมาว่าเด้อ ออกจากห้องไปเป็นลมแอะแอะอยู่เนี่ยนะเพราะเป็นไรแต่ยายโอ้ย เบื่อเทศ ฟังเทศทั้งคืนเลยไปออกไปเป็นลม เขาธรรมะอิ่มเลย อิ่มธรรมะเบื่อธรรมะ ก็ฟังไฟเลยไม่มีอะไรก็ฟังไปว่า ภาษาพระท่านบอกว่าสุดสุสังทัปเตปัญญัง ฟังดีๆก็ได้ปัญญาแล้วฟังเอาปัญญา พระพุทธศาสนาสอนให้คนมีปัญญาได้โยมเนาะ ไม่ได้สอนให้คนเชื่องมงายไม่ได้สอนคนให้เชื่อมงคลตื่นข่าวไม่ได้สอนให้เชื่อในสิ่ง ที่ผิด สอนให้คนมีปัญญาท่านบอกว่า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิสุดท้ายก็ปัญญา ให้รู้ให้ใช้ปัญญาท่านนั้นพระพุทธเจ้า อินทรีย์ทั้งห้าเนี่ยเป็นหลักใหญ่สมีศรัทธาก่อน ศรัทธาวิริยะ สติ สมาธิ ก็ปัญญา เดี๋ยวเนี่ยมันคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยเพี้ยนไปเยอะมากๆเลย เพี้ยนไปจนน่ากลัว เพราะว่าคนคงแก่เรียนมาก คงแก่เรียนมากอะไรปัญญามาก แต่เป็นปัญญาเป็นปัญญาอะไรล่ะมันจะเป็นมิจฉาหรือเป็นสัมมาก็ไม่รู้ แต่ว่ามีเยอะมีเยอะมากๆ ปัจจุบันก็ดูในโทรศัพท์เนี่ยนะ ไปเห็นไปดูในสำนักปฏิบัติแห่งหนึ่งนะที่โคราชเนี่ย พวก เขาพวกอุบาสิกาไปบวชนะไปบวชเอาพระไปเป็นบริวารทั้งหมดเลย แล้วก็ออกไปประกาศไปปฏิบัติธรรมตอนนั้นออกไปประกาศรับรองความเป็นพระอรหันต์ให้ เป็นพระอริยบุคคลให้แต่ว่าอ่านดูแล้วโอ้ตกใจเลยว่าโอ้มันมีขนาดนี้ด้วยเหรอ มีพระที่มีอุบาสิกาก็ไม่ได้โกนหัวหรอกก็ไปต้องไปปฏิบัติธรรมเห็นพระไปนั่งล้อมอยู่นะล้อมอยู่แล้วก็แกก็สามารถที่จะออกใบประกาศให้ออกกิตติบัตรให้อะไรว่ารับรองว่าผ่านสำนักปฏิบัตินี้แล้วจิตพ้นจากความเป็น คนเป็นคนแล้ว เป็นพระอริยะแล้ว เห็นฟังดูน่ะน่ากลัว น่ากลัวสำนักปฏิบัติใหม่ๆใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย เป็นอย่างนี้ก็มีนะโยมนะ แต่อะไรก็แล้วแต่เถอะญาติโยมถ้าเรายึดหลักไว้ได้ยึดหลักของหลวงพ่อเราไว้ให้ได้แล้ว เราจะเป็นคนไม่เสียหลัก เดี๋ยวนี้ศรัทธามันศรัทธาบ้านเราเนี่ย มันเป็นอัจฉริยศรัทธา แต่ชราหวั่นไหวคลอนแคลนมากๆ เขาอะไรให้ก็เชื่อเขาหมดละ บ้านเราเนี่ยเชื่อง่ายนะโยมนะเพราะว่า จะว่าไปก็เชื่อง่าย เขาเอาลัทธิอะไรมาให้ก็เอาเขา เขาคำสอนมาให้อะไรก็เอาเขา เอาไปเอามาเลยแล้วกลายเป็นคนหลักเซหลักเสียหลักล้มแล้วก็เสียหลัก ไม่มีหลัก ทั้งที่หลวงพ่อเราเนี่ยสอนมาดีที่สุดแล้ว แนวทางที่ท่านวางไว้ให้เนี่ย มั่นคงแข็งแรงที่สุดแต่พวกเราก็นั่นแหละเราเห็นอย่างนี้เข้าก็ยังเชื่ออยู่ ก็ยังเชื่ออยู่ก็อย่าไปอย่า ให้ไปใช้ปัญญาบ้างเนอะ ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้เวลารู้หน้าที่ ของความเป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าสอนเราให้มีปัญญาเราก็ใช้ปัญญาเราเนี่ย ปัญญาเวสัตบังทนังปัญญาเป็นทรัพย์ ปัญญาเป็นทรัพย์ทรัพย์อันที่เนี่ย ท่านไม่ได้สอนให้เชื่อท่านนะแต่ถ้าท่านบอกว่าปัจจตังวิตโปวิดูหิ วิญญูชนเพิ่งรู้ด้วยตัวเอง อาตมาไปเห็นเจดีย์ใหญ่ของท่านน่ะนะเจดีย์ที่พวกชาวกาลามะขอ ท่านบอกทานให้ท่านบอกทานบาตรให้พวกชาวกาลามะ พวกกาลามะสูตรกาลามะเนี่ย เอาฝังเจดีย์ไว้ที่นั่นน่ะ ว่าเอาบาตรไปทำเจดีย์บาตรใบเดียวทำเจดีย์ใหญ่ใหญ่มากๆเลยที่อินเดียเขาเจดีย์บุโรพุทโธว่าใหญ่แล้วนะทุกอันนี้ไม่ได้ที่อินเดียเนี่ยนะเมืองที่เจดีย์เกศรีเนี่ย เกศริยาที่สายที่พาราเอที่ไอที่ เวสาลี บรรจุบาตรไว้เพื่อเป็นหลักเป็นฐาน ว่าเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ให้สอนให้เชื่อ ไม่ได้สอนให้เชื่อว่าท่านพูดไปแล้วให้เชื่อท่านท่านไม่ได้สอนให้เชื่อ แต่ท่านให้พิสูจน์ด้วยตัวเอง ไม่เห็นว่าอาตมามาสอนก็ไม่เชื่ออาตมานะท่านบอกไม่เชื่อใคร แต่ท่านก็บอกหลักการไว้ให้เนี่ยไปเชื่อตำราเชื่อครูเชื่อคนสอนไม่เชื่อ แต่ให้เชื่อด้วยตัวเองไม่เชื่อด้วยใจตัวเองว่าปัจจตังนั่นนะว่าทำดีได้ดีจริงไหม ทำชั่วได้ชั่วจริงไหม บาปมีจริงไหมบุญมีจริงไหมดีชั่วมีจริงไหมท่านสอนให้พิจารณาด้วยตัวเอง นั่นนะคือเหตุคือผลคือ ที่หลักของศาสนาเราที่ พวกฝรั่งยอมรับเดี๋ยวนี้ อาตมามีเพื่อนฝรั่งอยู่หลายองค์ที่เคยอยู่ด้วยกันที่ ไปอยู่ที่แอดเอก็หลายองค์ ไปเป็นเจ้าคุณก็มีเป็นอุปัชฌาย์ก็มี เขาพิสูจน์ที่จริงว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย พิสูจน์ได้ พิสูจน์ที่มาที่ไป พิสูจน์ด้วยเหตุด้วยผล พิสูจน์ด้วยเหมือนพระอาจารย์ตรัสเทศท่านเทศให้พระสารีบุตรฟังเลยสมัยเป็นมานพเป็นโพธิตานะ ท่านที่บอกได้ว่าเยธมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโตนะ คือถ้าทุกสิ่งเกิดแต่เหตุ เราหาเหตุมันหาเหตุตรงนี้ให้ได้เรา ก็จะเชื่อเราเชื่อว่าฟังเทศฟังกี่วันกี่วันก็ไม่เบื่อหรอก ถ้ารู้จะเหตุมันแล้ว ว่าเหตุมันมายังไงไปยังไง เมื่อเราไม่ฟังกับฝนฟังกับเหตุอย่างเดียว เหตุมันมาเกิดเหตุเกิดเพราะทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะชาติมัน มีชาติเกิดชาติมาจากไหนมาจากคำว่าภพ พวก ตัณหาอุปาทานมันมีมันก็ไปตามเหตุตามผลของมัน เนี่ยคือเหตุผลที่เล่าให้ฟังนะโยมนะก็มาเล่าวันนี้ก็มาเยี่ยมกัน ถือโอกาสแค่ตรงนี้ก็ อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกคนนะในที่สุดนี้ก็ขออำนาจแห่ง บุญกุศลที่ญาติโยมทำมา และอำนาจแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมทุกท่านทุกคนปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรม มีทรัพย์ก็ขอให้มีมากกว่าใจขอให้ได้มากกว่าเสีย ก็ให้มีปัจจัยทำบุญทำทานทุกเมื่อโรคภัยไม่เบียดเบียนปฏิบัติเห็นธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ